สวัสดีครับ ผมน้ากุ๊กชอบเที่ยว เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูว่า เพลิงครับว่าภายในรถดับเพลิงหนึ่งคันน่ะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย รถของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คันนะครับ ก็จะเป็นฮีโน่หนึ่งคัน อ๋อเป็นฮีโน่สองคัน แล้วก็จะเป็นมิตซูสองคัน วันนี้จะพามาดูคันนี้กันครับ คันนี้ก็จะเป็นรถรถสิบล้อ รถสิบล้อบรรทุกน้ำได้ก็ประมาณสักหนึ่งหมื่นลิตร ก็จะมี ท่อส่งน้ำออกอยู่ สี่ทาง ฝั่งนี้สองทางก็นี่ท่อรับน้ำนี่ท่อส่ง นี่ท่อรับน้ำครับ นี่คือท่อส่งสองท่อข้างขวา นี่คือประตูน้ำ ประตูน้ำอันนี้ก็คือท่อส่งทางด้านซ้ายสองท่อ อันนี้คือท่อรับทางด้านซ้าย ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว เปิดน้ำเข้าถังเวลาเราใช้ท่อดูดตัวนี้ ใช้ท่อดูดตัวนี้พอจะเปิดน้ำตัวนี้น้ำจะเข้าในถัง อันนี้ก็จะเป็น เป็นก๊อกน้ำด้านบน ข้างบนจะมีสายสายยางน้ำอยู่สองเส้น สองข้างซ้ายขวา ซ้ายขวา อันนี้ท่อท่อส่งน้ำ อยู่ท้ายรถหนึ่งสองสามสี่ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเราเข้าเกียร์น้ำทางด้านหน้าเกียร์ ที พี โอ เสร็จแล้วเราก็ลงมาเปิดประตูน้ำตัวนี้ เปิดเปิดเปิดประตูน้ำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราใช้ท่อไหนใช้ท่อไหนใช่ไหมครับเราก็ต่อสายยางเข้ากับท่อนั้น แล้วก็เปิดเลยเปิดได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวเร่งกับตัวเบา หมุนไปทางบวกก็จะเร่งหมุนไปทางลบก็จะเบา ตัวนี้จะเป็นท่อดูด ท่อดูด ส่วนภายในช่องเก็บอุปกรณ์เราก็จะมี ถังเคมีดับเพลิง จะมีหัวกะโหลกไว้สำหรับดูดน้ำ ด้านบน ด้านบนก็จะมีพวก ประแจประปา ข้อแยกประปา ข้อแยกสายส่งน้ำ อันนั้นก็จะเป็น จะเป็น หัวหัวฉีดโฟม เป็นหัวฉีดโฟม เราไปดูทางด้านซ้ายกันบ้าง ทางด้านซ้ายก็จะเป็นช่องเก็บสายส่งน้ำ สายส่งน้ำเราก็จะมีขนาดสองนิ้วครึ่ง ทั้งหมดสิบเส้น และจะมี นิ้วครึ่ง จะมีนิ้วครึ่งอยู่ด้านบน นี่ประเอ่อมีอยู่สี่เส้น ส่วนด้านบน ด้านบนก็จะมี สายเล็ก สายเล็ก ส่วนด้านบนขึ้นไปอีก ก็จะปีก็จะเป็นปืนติดรถ แล้วก็จะมี ติดน้ำ ด้านล่างเราดูดูภายในรถกัน ภายในรถกัน ในรถก็จะประมาณนี้ ก็จะมีวิทยุสื่อสาร กล่องเสียง พวกสวิตช์ไฟต่างๆ อันนี้ เอ่อ เกียร์ พี ที โอ ไว้สำหรับเข้าเกียร์น้ำ ก็จะเป็น หัวฉีดโฟม หัวฉีดลำตรง ข้างหลังก็จะเป็น หมวก จะเป็น หัวฉีดด้ามปืน เข็มขัด มันมีขวานกู้ภัย รถรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดหกเกียร์ ก็จะประมาณนี้ครับ เรามาฟังเสียงสตาร์ทกัน เวลาเราจะใช้น้ำเราก็ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ให้สุด ดึงเกียร์ พี ที โอ ปุ๊บ แล้วก็ปล่อยคลัตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเปิดประตูน้ำด้านหลังแล้วก็ใช้น้ำได้เลย เวลาเสร็จเรียบร้อยเลิกใช้น้ำเราก็ ก็แค่ปิดจบ การใช้น้ำ ปิดประตูน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูคันอื่นๆ คันนี้ก็จะเป็นฮีโน่ เป็นฮีโน่ เอฟ อี สอง เจ ไว้ชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ